วันนี้เราอยู่กันที่ร้านธันนรีอโยธยาร้านโรตีสายไหมที่ขายอยู่ในตลาดน้ำอโยธยานะครับแล้วก็จะมาดูวิธีการทำสายไหมกันที่ร้านไอซักโรตีสายไหมมาดูขั้นตอนการทำสายไหมครับอันดับแรกเลยก็คือการกวนเชื้อนะครับในนี้ก็จะประกอบด้วยแป้งสาลีกับน้ำมันบัวก็คือน้ำมันพืชตราบัวนะครับแล้วก็กวนเข้าด้วยกันนะครับน้ำมันกับแป้งเนี่ยนะครับกวนแค่นี้เลยพอกวนได้ที่แล้วยังใช้ไม่ได้ครับต้องพักไว้1คืนจากนั้นก็จะมาทำน้ำตาลนะครับเคี่ยวน้ำตาลทรายกับน้ำนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำมันระเหยออกหมดขั้นตอนนี้ถ้าชอบสีสันต่างๆก็ใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้เราจะทำให้ดูแบบสีธรรมดาสีธรรมชาติแบบดั้งเดิมตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับเคี่ยวจนได้สีน้ำตาลออกสีทองคาราเมลแบบนี้ก็เทใส่กระมังแช่น้ำเพื่อทำให้มันคลายความร้อนขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าการแกะน้ำตาลต้องใช้ความชำนาญในการดูนิดนึงนะครับได้ออกมาเป็นก้อนแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยก็คือการยืดสายไหมนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเชื้อที่กวนแล้วนะครับพักไว้1คืนเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นสวยเลยแหละครับเวลาเขาดึงนะครับจากนั้นก็นี่เลยครับขั้นตอนสำคัญก็ดึงไปยืดไปนะครับขั้นตอนอื่นๆยังใช้เครื่องได้นะครับแต่การยืดสายไหมเนี่ยยังต้องใช้แรงคนอยู่แล้วมันก็จะออกมาเป็นเส้นบางๆเบาสลวยสวยงามเหมือนเส้นผมเลยนะครับแล้วก็ทิ้งให้คลายร้อนแล้วก็บรรจุใส่ถุงพร้อมขายครับกลับมาที่ร้านธันนรีอโยธยาครับที่นี่ก็ใช้สายไหมของเจ้านี้เหมือนกันแต่ว่าแป้งโรตีที่ร้านนี้เขาจะทำเองนะครับทำสดใหม่ทุกวันเลยครับขายอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาครับมีชุดละ35 50 100ซื้อไปเป็นของฝากกันได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ